เห็นปะ นี่ยังนา เอ้ยออกใบสวยแล้วโตไวๆนะ เอาเสื้อเห็ดมาเทไว้ก่อน โดนเป็นไหนให้จังสิออกอ่ะ นะฮักไผ่อ่ะ โอ้มีปัญญาเอาพี่น้องไหม บ่นะไผ่นอนนี่บ่ได้เอาอ่ะ นอนบักไงเลย ไม่ยากรีแฟนะ แสดงว่าเขามาตัดเอานะ น้ำไหลเสาะ นี่ หนึ่งนอ สองนอ ไว้ให้ไงหรือเอา ไว้ให้ไง นี่นอ เสียงน้ำ เสียงน้ำเป็นตะเย็นดัง ทีนี้พาไปฟังใกล้ๆ เย็นดีจัง เย็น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  นี่ตีนให้อ่ะพิมพ์เด้อ ตีนภูมันที่มีน้ำล้อมๆนี้เนี่ย เย็นดีจัง ตรงนี้หน้าฝนหน้าน้ำลาก เย็นดีจังเลย มีอีซอไปขึ้นไปตามทาง แต่ว่าให้ข้างๆคนนี้ปลูกสะเดาเป็นแถวนะแล้วยึด นี่นะนะยึดดินนะนะ แต่นี่มีแต่ไผ่ไง เพิ่งหอยมันเซาะ นี่ทาง นี้คือรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะถ้าฝนตกแห้งๆก็เป็นขี้ตมนะ บืนแทบตายคราวที่แล้วเราฝนตกหำ <laughs> โอ้ ฝนตกหำ ออกไปบ่ทันนี่ น้ำมันเซาะไปอะมีเรือบ่เนี่ย มีทางขับรถขึ้นไปบ่ฮอดโดนๆไปใช่ หอยน้ำมันเซาะพี่น้อง เย็นปะ โอ้ย ลึกๆนี่ก็อาบได้เลยเนี่ย นี่ตื้นอยู่ เย็นจัง ว่าหอยเพิ่นเซาะ มันต้องมีไผ่ยึดไว้ เขามาม้างเขื่อนมีพิมพ์เดี๋ยวนี้พิมพ์เฮ็ดเขื่อนไว้ตรงนี้ ขอให้น้ำมันไหลขอให้มันน้ำขัง คราวที่แล้วยายพิมพ์เฮ็ดเขื่อนไว้ตรงนี้ เนี่ย คราวที่แล้วยายพิมพ์เฮ็ดเขื่อนไว้นี่ เขามาม้าง <laughs> ให้น้ำมันไหลนะ เป็นห้องอยู่นี่ หก ตัดหญ้าก็ว่าไปขึ้นไหนก็ขึ้นตรงนี้ เนี่ยเห็ดอะ เห็ดอะไรอย่างอ่ะ ขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้น เห็ดกินบ่ได้ <laughs> บ่กล้ากิน นี่แหละเห็ดยังไงเอ้า ยืนคือทรงโตบ่อยู่ค่ะคือหนักหัวแท้ เสียงน้ำเย็นเลย โอ้ย นะตรงปลายมีดนะนั่นก็คือเขตแดนที่ เขตทีนะ แต่ว่า สันคือยัง เอากล้องแพนไปนี่นะ โอ้ย อ้าวขึ้นไหววะ อาทิตย์ที่แล้วทางง่ายได้แค่นี้นะ หกจัง เราว่านะมันยืดเอาแดดวะ เดี๋ยวอีกอย่างน้อยตัดให้มันแตกมัน ตูบน้อยคอยรัก เมื่อย ฮ้อนจัง พอขึ้นมาแล้วก็ฮ้อนนะ อยู่กับน้ำมันเสียงดังจอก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 ก็เย็นดี วันนี้ก็มา ดึงหญ้าตรงนั้นอีกนะ ได้เทียละนิดละหน่อย หกจังพี่น้องเลย เอาไหวบ่มาข้ามกันไงแล้วเนี่ยอีทันมันบ่ ถอนมงนี้มงนั่นก็ขึ้นไล่ตูดมา อันนี้ถั่วบราซิลมาปลูกเห็นบ่พี่น้องเห็นดอกเหลืองๆเห็นบ่ ถั่วบราซิลกำลังอีขยายให้มันคุมเนี่ย คุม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  ได้ผลมันจะได้ถอนง่ายง่าย ว่ากำลังออกดอกเหลืองๆ เมื่อย ฮ้อนเติมนะก็น่าอยู่ไหนเนี่ยมันต้องอยู่ใต้ร่มไม้เนาะ อยู่หลังคาสังกะสีเลย ใต้ร่มไม้มัน ยังเย็น เออ ในร่มไม้มันก็เย็นดีกว่านะ ถอนเอา จอบสับหญ้าแล้วไปทึกกระเดือนกันยังว่าดิโตนมันคัดเครื่องคัดเครื่องโอ้ยถึงจะเฮ็ดใจบ่ได้ ถอนเอา นี่ ถอนเอา โอ้ยขามดกนี่ปีเนี้ยวะเต็มต้นเลย ข้างล่างนี่ก็หลายฝักเลย อันนี้ขันตีด้ามนะ โอ้ย มีห้องน้ำน้อย ปลูกถั่วบราซิลนะยังหามาลงวันนี้นะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยลง ทุกน้อย เห็นปะ เมื่อยเติบเลยวันเนี้ย อันนี้ อย่างก็ไม่รู้เนี่ยเขาเอิ้นอย่างก็ไม่รู้ กล้วยไม้พันธุ์หนึ่ง <laughs> ยังไม่ได้หาใน Google เดี๋ยว ถ่ายรูปเบิ่งก่อน ถ่ายรูปเบิ่งว่ามันเป็นพันธุ์อย่าง ไปถาม Google เบิ่ง เนี่ยหญ้าที่เอามือเนี่ยกองบ่ไง โอ้พึ่งอย่างบ่ไปเถอะพ่อพี่น้องเห็นบ่นะ อยู่จากหังนะ โอ้หังเดียว แล้วก็อยู่ไผ่คนนี้หังหนึ่ง เอออยู่ไปเถอะ ลูกเอ้ย บ่กวนดอก เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขา โอ้ว่านึกว่ากล้วยมันอันแก่แล้วสิมาเอากล้วยมาเบิ่งแล้วมันเลี่ยมหลบไปเลย หน่วยอย่างบ่อิ่มเนี่ยเลี่ยมมาหลบ ไปเบิ่งทุเรียนสองต้นมามันก็อยู่ดีนะมันแตกยอดแตกยอดอยู่ เงาะก็แตกยอด เงาะสองต้นก็แตกยอด มื้อนี้เอาอันอะโวคาโดมาลงแล้วก็เอาเม็ดฟักทองมาปลูกไว้ เทียนิดเทียน้อยพี่น้องเอ้ย มีโอกาสนะ มีเวลา ที่หาเวลามาเฮ็ดบ้าน น่าฮักน่าฮักจากหลังแล้วก็อยู่นี่ มันจะได้มีเวลาถอนหญ้าถอนหยัง คิดว่าน่ะไป แต่ว่า มาอยู่จั่งซี้แม่เพิ่นก็บ่อยากให้มานะเพิ่นก็ห่วงในแม่ก็ได้ นะเขาเอิ้นว่าหยัง โอ้ขันตีด้าเขาเอิ้นขันตีด้าเนาะค่ะขันตีด้ามันมีฝักยาวๆแบบนี้นะ แล้วแข็งจังเดี๋ยวคั่วเหนียวเหนียวเด้อ สุกแล้วก็บ่ล้นเด้อเนี่ยสุกแล้วก็บ่ล้น ลาขึ้นแล้วว่าเนี่ย เอาจนเน่าคาต้น เจ้า เอาจนมันผุคาต้น โอ้ยตรงนั้นงอ เอาหญ้าไปบ่ถึงเลย ได้แค่นี้มื้อนี้ เตาเผาถ่าน เตาเผาถ่านเนี่ยนะเผาได้เที่ยเดียว มันเป็นหน้าฝนนะมันต้องใช้ไม้แห้งนะไม้แห้งมันใช้เวลาเผามื้อเดียวมันก็ มื้อเช้ามาเผามื้อแลงก็กลับบ้าน ดับปิดเตาแล้วก็กลับบ้านมื้อหน้าก็มาขวดออก แต่ถ้าเป็นไม้แห้งเราต้องอยู่ สุไฟมัน2 คืน 3 คืนว่ะไม้สดอะนะถ้าเป็นไม้แห้งมื้อเดียว มันมาจากเด็กต้นนั้นเนี่ยมันเต็มเลยค่ะ ต้นหว่านไก่ เนี่ย